จะพามาดูนะคะ รถขั้นเทพของเรานะคะ สุดในรุ่นแล้วนะคะ ขั้นเทพไม่พอนะคะ แต่เรามาแต่งแบบเหนือเมฆด้วยนะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะสำหรับคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่น Raptor นั่นเองเป็นพี่ใหญ่ของเรานะคะ เป็นรุ่น Raptor Diesel 2.0 นั่นเองค่ะ คันนี้นะ บอกเลยว่า แต่งเห็นแบบนี้นะ เห็นแบบนี้นะ แต่ค่าชุดแต่งเนี่ยบอกเลย ครึ่งล้านนะคะอ่ะเดี๋ยวมาชมกันว่าเรามีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ มาชมในส่วนของตัวกระจังหน้าเป็นรุ่นของเขาอยู่แล้วนะคะที่เป็น Raptor เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะคันนี้นะคะเป็นกระจังหน้า Raptor ที่เป็นรุ่นของเขาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีระบบความปลอดภัยมาครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เบรก ABS EBD ESS ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำแล้วก็ในส่วนของตัวกล้อง 360 องศาดูได้รอบคัน ระบบ Blind Spot นะคะ ระบบขับตามรถคันหน้านะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวระบบล็อกความเร็วได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆ เดี๋ยวจะลงไว้ท้ายคลิปให้นะคะ ว่ามีระบบอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้เอาคร่าวๆก่อนแล้วกัน เพราะว่าชุดแต่งคันนี้แบบมาเยอะมากนะคะ คันนี้อย่างที่แจ้งไปนะคะว่า Raptor กระจังหน้าของเขาแบบนี้แบบนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ค่ะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ 210 แรงม้า แรงบิดให้มาถึง 500 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ไฟเป็นไฟ Matrix LED นั่นเองค่ะ เป็นไฟ Daytime เป็นไฟ Matrix นะคะ ตัวไฟตัวนี้นะคะสามารถหมุนได้ 360 องศานั่นเองนะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ กันชนด้านหน้าเนี่ยเป็นสีเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ แล้วก็กันชนหน้าจะเป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียมนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงมาให้ถึง 2 ห่วงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ด้านบนที่เป็นตัวฝากระโปรงด้านบนเนี่ยมีปีกจมูกมาให้ด้วยนะคะ อันนี้คือมาจากโรงงานเลยนะคะตัวนี้นะคะ ตัวปีกจมูกเนี่ย ตัวนี้จะเป็นช่องระบายอากาศด้วยนะคะ เป็นฝากระโปรงหน้าที่เป็นแบบทรง power dome นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีตัวสายพานของเรานะคะ สายพานห้องเครื่องของเราจะเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ช่วยระบายอากาศได้ดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ ที่มากับตัวรถเลย เราไม่ได้ต้องแต่งนะคะ ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับตัวปีกด้านข้างนะคะ ที่เป็นแก้มด้านข้างเนี่ยมีช่องระบายอากาศให้นะคะสำหรับคันนี้เป็น Euro 5 แล้วนะคะ เป็นปี 2025 นั่นเอง สีก็เป็นสีใหม่ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เห็นไหมคะ เป็นล้อที่แบบบึ้มๆแบบนี้นะ ล้อของเรานะคะ ได้ทำการเปลี่ยนไซส์ล้อจาก 18 นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะคะ ตัวนี้เป็นยางของยางโตโยนั่นเองนะคะ เป็นยาง RT นะคะ หน้ายางอยู่ที่ 305/55 R20 แล้วก็ที่พีคสุดก็คือเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของเราเป็นล้อแม็กที่เป็นรุ่นท็อปสุดแล้วนะคะ เป็นล้อของ Wake Force นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็น VFS นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น VFS นะคะ 032 นั่นเองมาพร้อมกับตัวเบรกนะคะ ที่เป็นเปลี่ยนเบรกใหม่เป็นเบรกของ Brembo นั่นเองนะคะ ตัวนี้จานเบรกของ Brembo นะคะ เป็นรุ่น Panamera นั่นเองนะคะ เป็นสีเขียวมะนาวนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้สีดำนั่นเอง จานเบรกด้านหน้านะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 405 ทับ ตัวนี้ 405 นะคะ 6 pot นั่นเองนะคะสำหรับเบรก Brembo ตัวนี้นะ บอกเลยว่าแค่ล้อยางแล้วก็แค่ล้อยางเนี่ย ล้อยางเบรกแล้วก็แม็กเนี่ย บอกเลยว่าอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่านะคะสำหรับชุดนี้นะ ยังรวมชุดทั้งหมด4เส้นแล้วนะ ถ้าใครชอบนะคะ อยากได้เป็นแบบท็อปสุดรถท็อปสุดแล้ว เราต้องแต่งแม็กให้เป็นท็อปสุดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะสำหรับตัว Raptor นะ มีกล้อง 360 องศาให้นะคะ มีระบบ Blind Spot การเตือนด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ มือจับประตูก็จะเป็นแบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบระบบ Immobilizer นะคะ ป้องกันการโจรกรรมนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัว ฟิล์มเนี่ยเราก็ใส่เป็นตัวท็อปเช่นเดียวกันนะคะ ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันอยู่ที่ 10 ปีนั่นเอง ใส่คิ้วล้อให้นะ ถ้าเป็นรุ่นปี 2025 นี่เลยนะคะ ดูในส่วนของตัวเสา A เสา B นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ไม่ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ก่อนหน้านี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ตัวนี้เพิ่มมิติของตัวรถให้ดูกว้างขึ้นนะคะ มีมิติให้แบบดูรถดูดุดันใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดเหยียบด้านข้างเนี่ย ตัวนี้จะเป็นแบบพื้นทรายนะคะ เป็นบันไดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัว Raptor เลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Raptor นั่นเองนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวดีเซลที่เป็นช่วงล่างของ Fox นะคะ แต่ไม่ได้เป็นไลท์วาล์วนะ แล้วก็ในส่วนของตัว เบรกด้านหลังก็เป็นของ Brembo นะคะ ตัวจานเบรกเนี่ยของเขานะคะจะ จานเบรกหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 380 นะคะ แล้วก็4 pot นั่นเองนะ ดูจานเบรกด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะความกว้างก็จะเล็กกว่าด้านหน้านิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่า แม็กชุดนี้แล้วก็เบรก Brembo แบบนี้ใครอยากได้นะคะ ตัวเบรก Brembo เนี่ยสามารถเลือกสีได้นะ ใครอยากได้สีเขียวสีแดงสี ได้หมดนะคะ ขอให้แจ้งมาได้เลยนะ ชุดนี้แบบบอกเลยต้องท็อปรวยๆอย่างเราต้องท็อปเท่านั้นต้องแต่งแบบ top up เลยนะคะ แล้วก็ดีเซลตัวนี้นะคะจะเป็นการ ตัวนี้จะเป็นตัว AdBlue แล้วนะคะ อย่างที่แจ้งไปว่าเป็น 2025 นะคะ ตัวนี้สามารถเติมสาร AdBlue ได้ ตัวที่เติม AdBlue ได้จะมีตัว e l r e d แล้วก็ Raptor นะคะ ที่เป็นตัวเติม AdBlue นั่นเองช่องนี้นะ สีฟ้าๆนะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็นการเติมน้ำมันดีเซลเนาะก็ ไม่ต้องกลัวว่าเด็กปั๊มอ่ะจะเติมผิดนะคะ เพราะว่าการหัวจ่ายมันคนละแบบอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จุน้ำมันได้ถึง 80 ลิตรเลยนะคะ เติม B10 B7 B20 ได้นะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเรานะ เป็นไฟท้ายแบบ LED เต็มดวงเลยนะคะสำหรับไฟท้ายมาพร้อมกับตัวระบบเซ็นเซอร์ที่การจับ ในมุมอับสายตาที่มองไม่เห็น ถ้ามีรถมาด้านข้างอะไรเงี้ย จะมีตัวเรดาร์ตัวนี้คอยตรวจจับให้ แล้วก็ไปแจ้งเตือนที่มุมกระจกมองข้างให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ signature วันนี้นะคะ ก็นี่เลยนะคะ เป็นท่อไอเสียนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น JTC นะคะ เป็นตัวไทเทเนียมนะคะ ตัวนี้จะให้ความแบบดุดันนะคะ ในส่วนของตัวท่อแล้วก็ ยังเพิ่มในเรื่องของตัวแรงม้ามาให้ด้วยถึง 5 ตัวเลยนะคะสำหรับท่อตัวนี้นะ ใครอยากจะติดตั้งตัวนี้จะเป็นท่อเดี่ยวออกปลายคู่นะคะ อันนี้คือท่อเดี่ยวออกปลายคู่เห็นไหมคู่ด้านข้างเหมือนตัวพี่ใหญ่ของเราที่เป็น 3.0 นั่นเองนะคะ ด้านหลังก็จะมีกันชนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนกันชนนะ กันชนตัวนี้จะเป็นกันชนที่มากับตัวรถที่เป็นของ Raptor นั่นเองมาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงด้านหลังนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังมีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้เรียบร้อย แล้วก็กล้องมองหลังมีติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยมาพร้อมกับตัวเส้นกะระยะมาให้นะคะ ตัวนี้จะเป็น 2.0 ดีเซลที่เป็น 4x4 นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวฝากระบะท้ายเนี่ยจะเป็นแบบผ่อนแรง ของที่ลูกค้าติดตั้งนะคะ ที่เปลี่ยนใหม่ที่เป็นชิ้นงานมาจากโรงงานเนี่ยเราคืนให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นปี 2025 อย่างที่แจ้งไปตัวนี้จะตัดในส่วนของตัวช่อง2ตัวที่เป็น 12 โวลต์ออกนะคะ แต่ 230 โวลต์ยังให้อยู่นะคะ แล้วก็จะมีไฟส่องโซนไฟ ที่เป็นโซน lighting อะค่ะ อันนี้คือมีมาให้สำหรับ 2025 ลูกค้าสามารถแบ่งโซนในการส่องสว่างได้ เลือกได้ตั้งค่าได้ที่หน้าจอ Sync 4A นั่นเองค่ะ แล้วก็ Raptor นะคะ เอกลักษณ์พิเศษ อันนี้แพงแพงสุดเลยนะคะ ที่เป็นตัวหนังสือตัวนี้นะคะ Raptor นั่นเองติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็ติดสติกเกอร์คำว่า Raptor นั่นเองค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะของอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เราแจ้งการรับประกันนะคะ เข้าไปกับประกันภัยชั้น 1 ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในของตัว Raptor คันนี้กันบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับ Raptor เอกลักษณ์ของเขาเรารู้ๆกันอยู่แล้วนะคะว่าภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีส้มนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ด้านในก็ยังมีช่องเสียบสายไฟ 230 โวลต์เช่นเดียวกันเผื่อใครอยากจะ เล่นโน้ตบุ๊กหรืออะไรเงี้ยอยากจะชาร์จแบตเตอรี่ไฟก็สามารถชาร์จได้เลย เรามีช่องเสียบไฟสำรองให้แอร์ด้านหลังก็มีให้ด้วยนะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะแบบร้อนไหมแอร์จะถึงไหมบอกเลยว่าแอร์ฟอร์ดเนี่ย เป็นแอร์ที่เย็นมากๆนะคะ ลูกค้าต้องแบบว่าห่มผ้านวมเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ภายในฝั่งด้านหน้านะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถปรับสูงต่ำให้ได้นะคะ ปรับเอนหลังขึ้นยกขึ้นยกลงนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะ ตัวเกียร์นะคะ ที่เป็นเกียร์พิเศษมาให้เป็นเกียร์ e-shifter นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้ามาให้ แต่ว่าตัว 2025 เราตัดตัวระบบถอยจอดออกไปให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นในการใช้งานในชีวิตประจำวันลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเนาะแล้วก็มีปุ่มปรับในส่วนของตัว ปรับโหมดการขับขี่มีมาให้นะคะ 2H 4 H4L แล้วก็ 4 Auto สามารถตั้งได้เลยนะ ถ้าเป็น 2025 สามารถตั้งเป็น 4 Auto ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มในส่วนของการล็อกในเรื่องของตัวเฟืองท้ายด้วยนะคะ เป็น auto เป็นไฟฟ้านั่นเองมาพร้อมกับตัว auto start stop มีมาให้ แล้วก็ตัวปรับโหมดการขับขี่ให้ทั้งหมด 7 โหมดเลยนะคะสำหรับรุ่น ตัว Raptor มีมาให้ 7 โหมดนะคะ แล้วก็หน้าจอพวกคอนโซลข้างหน้าเนี่ย เราก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะเล่น curve เป็นแบบว่าสีส้มตัดดำส้มอะไรเงี้ย ก็จะดูให้รถมีมิติที่เป็นพิเศษกว่าเป็น luxury ที่เป็นของตัว Raptor นั่นเองนะคะ หน้าจอก็จะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ หน้าจอตรงกลางมีการปรับตั้งแอร์แยกอิสระซ้ายขวาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ยังมีช่อง ชาร์จไร้สายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่มีโทรศัพท์รองรับในส่วนของการชาร์จไร้สายสามารถวางได้เลยนะคะ ไม่ต้องเชื่อมต่อใด ๆนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราก็ยังมีตัวช่องเสียบปลั๊กไฟ อยู่ที่สาย A เอ้ย USB แล้วก็ ตัว Type C มาให้นะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ภายในก็จะมีไฟ welcome ก็จะเป็นไฟ ambient light เป็นไฟสีส้มมาให้นะคะหน้าจอด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นดิจิตอลนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆ เป็นดิจิตอลตัวนี้จะบอกสถานะต่างๆของตัวรถนะคะ แล้วก็บอกในการเติมน้ำมันวิ่งได้อีกกี่กิโล แล้วก็ตัวนี้สามารถเป็น paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามีmultifunction ที่พวงมาลัยด้วย รุ่น Raptor เนี่ยถ้าเป็นตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ย จะเป็นรุ่นเดียวที่มีตัวหนังสือคำว่า Raptor อยู่ตรงพวงมาลัยมาให้นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างแพงนะ สั่งทำได้นะ ถ้าเกิดจะไปติดในตัว Ranger นะคะ สามารถสั่งทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ปุ่ม multifunction ควบคุมต่างๆ ก็อยู่ที่พวงมาลัยนะคะ ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องละสายตาไปที่หน้าจอเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบ Push Start นะคะ เป็น สามารถสั่งงานสตาร์ทรถระยะทางไกลผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะยัง สามารถล็อกในส่วนของปลดล็อกตัวรถได้นะคะ แล้วก็ระบบในส่วนของตัวโทษที ตัวนี้จะเป็น Airbag นะคะ จะมีทั้งหมด 7 ลูกนะคะสำหรับตัวท็อปนะ แล้วก็ด้านขวามือนะคะที่เป็นปุ่มในส่วนของตัวไฟเนี่ย ตัวนี้สามารถตั้งเป็นไฟ auto หรือ manual ก็ได้ปรับได้เลย แล้วก็ใครที่จะติดตั้ง roller shutter เราติดตั้งปุ่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะติดตั้งก็แจ้งมาได้เลยนะ เพราะว่าคันตัวนี้ตอนนี้ตัว roller ไม่สามารถสั่งที่โรงงานได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะที่เป็นแผงประตูนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ปุ่มปรับในส่วนของตัวปรับกระจกมองข้าง เป็นไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้า แล้วก็ปรับกระจกขึ้นลงทั้งหมด4บานเป็นไฟฟ้านั่นเองนะคะ สีนะคะก็มีให้เลือกทั้งหมด4สีนั่นเอง มีสีเทานะคะ สีเทา สีขาว สีดำ สีส้ม ใครชอบสีไหน ตรงโฉลกกับสีอะไรก็แจ้งมาได้เลย ในส่วนราคานะคะที่รวมสีนะคะอยู่ที่ 1814 นั่นเองนะคะ แต่โปรโมชั่นของเราก็เดือน เราจัดอยู่ที่ 1699 นั่นเอง ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ โทรเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะคะ วันนี้เจต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ